อยู่ที่ไหนก็อ่านได้เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด สวัสดีค่ะ พบกับบรรณารักษ์มิรานะคะ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ค่ะว่า เริ่มต้นฤดูกาลของห้องสมุดสำหรับชาวตลาดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละจ้า ประเดิมเริ่มแรกเลยนะคะ ท่านผอพิมพ์ทองศรีหวงศ์ผอสกรระดับอำเภอชำนิมอบหมายให้บรรณารักษ์มิราร่วมกับคุณครูสกรตำบลชาพกาตำบลชำนิ และก็ตำบลละนวดค่ะ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาดหน้าตลาดนัดหน้าโรงเรียนชำนิพิทยาคมค่ะทุกคน เราก็หอบหิ้วกันไปเลยสิคะประมาณบ่ายสามโมงเย็นค่ะ กิจกรรมที่เรานำไปจัดในวันนี้นะคะ ก็มีการอ่านคำสลับค่ะทุกคน เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เราจัดขึ้นบ่อยๆนะคะ การอ่านคำสลับคือการอ่านคำที่มีความหมาย แต่ว่าตัวอักษรจะสลับกัน ถ้าผสมอ่านแล้วได้คำออกมาที่มีความหมายตรงกับที่เราตั้งไว้ ก็ถือว่าอ่านได้แล้วค่ะ เป็นการฝึกทักษะนะคะ รวมไปถึงการคิดวิเคราะห์ด้วยค่ะทุกคน ก็สนุกสนานดีค่ะสำหรับกิจกรรมนี้
ดอกที่ใช้เขียนคิ้ว
ดอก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 
ดอกดอกอะไรคะ
มันอยู่ตรงไหนคะหนูจะแค่เอาให้มันอยู่ตรงไหน
ดอกอะไรคะพี่ ดอกอะไร เดี๋ยวดอกอะไรคะ
อัญชัน
และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือการแจกใบความรู้ซึ่งบรรณารักษ์มิลาก็เตรียมไปหลากหลายเรื่องราวมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสมุนไพรดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายธรรมะและในเรื่องของการเกษตรนะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมารวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาดพอสมควรค่ะ นี่เป็นการส่งเสริมการอ่านตลาดนัดแรกของเรานะคะคราวต่อไปเราจะมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาดแบบไหนอีก และบรรณารักษ์มิราและทีมงานจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ